สวัสดีครับ อยู่กับผม BallKung143 กับเกม Soul Strike นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มกาชาผู้ช่วยตัวใหม่ที่เข้ามาในกิจกรรม collab ของเกม Soul Strike นี้นะ เราจะมาสุ่มหาผู้ช่วย ตัวนี้ครับ เทเรซ่าผู้ช่วยเทเรซ่าสุดโกง ผมใช้คำว่าสุดโกงได้ไหม ได้นะ ผมใช้คำว่าสุดโกงได้แล้วกัน เป็นผู้ช่วยที่ทำให้สายผู้ช่วยได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับ เนื่องจากผู้ช่วยตัวนี้มันจะเพิ่ม buff เพิ่ม buff ทุกธาตุให้เราเนี่ย เยอะมากครับ นี่ไง เพิ่มทุกธาตุให้เรานะ มันเลยทำให้สายผู้ช่วยเนี่ยกลับมาเล่นได้นะ อาจจะยังไม่ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะเก่งเท่ากับสายฝักดาบหรือยังนะ แต่มันเล่นได้ มันทำให้น่าเล่นทำให้สายผู้ช่วยน่าเล่นขึ้น เทเรซ่าเนี่ยทำให้สายผู้ช่วยน่าเล่นขึ้นมาก เพราะว่าผู้ช่วยเราเนี่ย มันทำให้เราผู้ช่วย 4 ช่องเราเนี่ยใส่ buff 4 ช่องครบเลยนะ buff ATK ก็มี buff crit damage ก็มีแล้ว แล้วได้ buff เพิ่มทุกธาตุเข้าไปอีกเนี่ยทำให้ผู้ช่วยทั้งหมด 4 ช่องที่เราใส่ได้เนี่ย มันมี buff ครบเครื่องยิ่งขึ้นทำให้สายผู้ช่วยเนี่ย กลับมาน่าเล่นมากขึ้นนะ เจ้าตัวเทเรซ่าตัวเนี้ยทำให้มันสายผู้ช่วยกลับมาน่าเล่นมากขึ้นนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มเทเรซ่าเลเวล8กันครับ วันนี้ผมจะสุ่มเทเรซ่าเลเวล8กันนะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 900,000 เพชรนะ ผมจะสุ่มจนกว่าจะเหลือ ผมจะสุ่มให้เหลือสัก 100,000 เพชร เอาเก็บไว้สำรองไว้ใช้สักนิดหน่อยนะ 100,000 เพชร มาดูกันว่า แล้วก็อาจจะต้องเติมตั๋วเพิ่มอีกสักนิดหน่อย แต่วันนี้ผมจะเอาเทเรซ่าเลเวล8เลยนะ มาดูกันว่าเราจะได้เพิ่มทุกธาตุกี่เปอร์เซ็นต์กันนะ มาครับ ไม่ต้องพูดช้า ไปลุยกันเลย ไปกันแบบเรื่อยๆครับ ไปเลย โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ ไป สุ่มจนกว่าจะเหลือ 100,000 เพชร ไป ไม่ใช่ว่ะ ไหนวะเนี่ย โอ้โห หลุดเลทหลุดเลทหลุดเลทโอเค ตอนนี้เหลือ 100,000 ตอนนี้เพชรเหลือ 140,000 เพชรนะ อ่ะ รับมาก่อน ได้มา6ตัวนะ เราต้องการ อ่ะ ทีนี้เรามาเปิดครับ เปิดไหม เปิดเลย เราจะเอาแต่เทเรซ่าเท่านั้น จัดไป ปุ้ง เราจะเอาเทเรซ่านั้นคือได้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้เทเรซ่าเลเวล4กับอีก4อัน เราต้องการเพิ่มอีกนะ เราต้องการเพิ่มอีก เราต้องการเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นเราต้อง จัดเพิ่มนะ <laughs> เราต้องจัดเพิ่ม เดี๋ยว ต้องจัดเพิ่มไปครับ แน่นอนนะ จัดเพิ่ม นี่ไงล่ะ จัดเพิ่มไปดีครับนะขออนุญาตเติมสักแป๊บหนึ่ง อ่ะทุกคนมา ผมได้ไปจัด มาแล้วจัดมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แต่จัดมาก่อนนะ เราได้กล่อง นะ เราได้กล่องจินฮยอกมา เราจัดไปเลยนะ เปิดมา โอ้โห ได้มาอีก 2,400 ไม่เป็นไร เรา ไม่ได้จินฮยอกสักตัวเลย ไม่เป็นไร เราสนใจตรงนี้ครับ เราสนใจตัวเลทเราต้องการให้เทเรซ่าเราเลเวล6นะ เพราะฉะนั้น let's go กันเลยพวกเรา ไป ต่อครับ ต่อเนื่องยาวๆ ไป เทเรซ่ามาหน่อยลูก เทเรซ่ามาหน่อยลูก เทเรซ่ามาหน่อย เทเรซ่า โอ้โห อื้อ อื้อ อุ้ย ว้าย โอ้โห หลุดเลท โอ้โห โอ้โห สวยงาม อื้อยังอีกเหรอ อื้อ ตอนนี้เราส่งไป 14,000 แล้วนะ ได้มาอีก4ไปเปิดซิว่าเราต้องการกี่ตัว ปุ้ง นี่ครับ เราต้องการอีก5ตัว เราต้องการเทเรซ่าอีก5ตัวนะทุกคนฮยอกเรา เลเวล2แล้ว เราต้องการเทเรซ่าอีก5ตัวเพื่อให้มันเลเวล6 โอ้ my god ไม่เป็นไร ขออนุญาตไปอัดเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน ต้องอัดเพิ่มว่ะ อัดเพิ่มและไปจัดมาเพิ่มอีกนะ นี่ยังไงจัดมาเพิ่มนี่ครับ เรามันลูกผู้ชายอยู่แล้วไปเปิดมาเลย โอเค ไปลุยกันต่อครับลุยกันต่อ ลุยกันอย่างไม่หยุดยั้ง ไป โอ้โห ไอ้ ไปดิ มาหน่อย เอ้ยอะไรวะเฮ้ยผมยัง ไม่เห็นเทเลซ่าในตู้เลทเลยปะเนี่ย คนนี่ไงนี่ไหมเราได้การันตีมาอีกแล้ว 16,000 โล 5 อัน พอยังนะ พอยังพอยังพอยัง แลกไปเลยเทเลซ่านี่ไงเราได้แล้ว เราได้แล้วทุกคน up level ไปเลเวล6ตึงตึงตึง มาเลเวล6แล้ว นี่ไงพอเลเวล6เราก็ซัดอันนี้เลยสิครับ อย่ารอช้า เรียบร้อยมา ในที่สุดว่ะ รับมาเลยครับแล้วก็ไป ปลุกพลังเลเวล8นะทุกคนนี่ เทซ่าเลเวล8แล้วนะจากทุกธาตุ 47% นะเดี๋ยวดูนี่นะผมจะอัพเลเวลน้องให้เต็มเลยนะ อัพไปเลยเต็มไหม โหทุกธาตุนะครับ 67% ยอด เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่า ทำไมน้องถึงโกงขนาดนี้ก่อนอื่นขอลดด่านก่อนจะตาย ทำไมน้องถึงโกงขนาดนี้นะ พามาดูนะ โอ้ย เวลอัพหลายตัวเลยเว้ย โอ้เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วก็มาดูนี่นะ ใส่เป็นสายพับพวกเข้าไปนะ ใส่พับพวกเรากด full buff ตอนนี้ไม่มี buff เทเอ้ยมี buff เทซ่าแล้วเอ้ยถอด เทซ่าออกผมจะให้ดูอะไร full buff ปุ้งปุ้งปุ้งแล้วดูเข้ามาดูที่หน้า status ครับ นี่นะ เอ้าเพิ่มทุกธาตุผมไปไหนวะ เดี๋ยวนะผมดูหน้า ability ดิ อุ้ยไม่ใช่อันนี้ต้องกดหน้า2โทษทีโทษทีโทษทีเปลี่ยนเป็นสายตีบอสก่อน สายตีบอสกด full buff มีมอนไหม นี่ ทุกธาตุของผมนะ 57,000 นะ เพิ่มธาตุไฟ 57,000 นะ เราจะดูอันที่สูงสุดแล้วกัน 57,000 อันนี้คือ ได้ buff เนี่ยได้ buff เทพีสงครามนะ เทพีสงคราม ทุกธาตุผมอยู่ 57,000 นะ แต่ถ้าผมใส่ ผู้ช่วยเทเรซ่า เลเวล 8 เข้ามา ปั๊บ แล้วรอให้มันติด buff ก่อน ให้มันติด buff รอ buff เทเรซ่ามันติดเดี๋ยวเราไปดูนะมันเพิ่ม ขนาดไหนนะ ติดหน่อย ติด buff ไม่มีมอนให้มันตีใช่ไหมเนี่ย เพิ่มด่านเพิ่มด่าน ต้องหามอนให้มันตีก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง โอ้ยเทเรซ่าติดแล้วเนี่ยทุกคนมี buff เทเรซ่าดู 79,000 ดูทุกธาตุผมจาก 50,000 กว่าขึ้นเป็น 79,000 ทุกคน ยังไม่ให้มันโกงได้ยังไงเทเรซ่าเนี่ย ดูอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตอนไม่มี buff รอ buff มันหายก่อนนี่ไม่มี buff เทเรซ่า ไม่มี buff เทเรซ่า 57,000 ตอนนี้ไม่มี buff เทเรซ่า 57,000 นี่มี buff เนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวรอ buff เทเรซ่ามาติดอีกทีให้ดูอีกทีนะสดๆร้อนๆเลย 57,000 อันนี้คือ รอเทเรซ่ามันติดนะ ติดหน่อยสิเนี่ย buff เทเรซ่าติดแล้ว 79,000 บ้า บ้าไปแล้วทุกคนมันจะไม่โกงได้ไงนะ ผู้ช่วยใหม่นะครับเทเรซ่าเนี่ยมันทำให้สายผู้ช่วยแม่งโคตรน่าเล่นคือผมไม่ แน่ใจว่ามันจะเหนือว่าสายฝักดาบเลยหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าสายพรรคพวกมันเล่นได้แล้วครับอาจจะยังไม่เก่งสุดเท่าสายฝักดาบแต่ตอนนี้มันเล่นได้แล้วผู้ช่วยตัวนี้มันทำให้เรามี buff ที่โคตรโกงนะเราใส่ไปเลยครับเทเรซ่า buff เพิ่มทุกธาตุ แลนนะ buff crit damage ให้เรานะ buff critical damage ให้เรา วาเคลี่เนี่ย buff ATK ให้เรา แล้วก็เอ็กโค buff ATK ให้เรานะเราใส่ไปเลย buff 4ตัวนะผมบอกเลยว่าสายพรรคพวกกลับมาเล่นได้แล้วนะอาจจะยังไม่เก่งเท่ากับสายฝักดาบแบบเต็มที่แต่เล่นได้ดีกว่าเมื่อก่อนแน่นอนนะครับสำหรับ พรรคพวกแล้วโดยเฉพาะเทเรซ่าที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยโคตรดีนะ very good นะพรรคพวกตัวนี้ใครมีงบก็อย่าลืมไปจัดเลเวล8นะครับแม่งโกงมากเลเวล8นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ขอคนละ1ไลค์นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะถ้ามี ข้อมูลดีๆมาแนะนำอีกเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปแนะนำอีกนะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรมา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ยินดียินดีนะยินดียินดีรับฟังความคิดเห็นทุกคนนะ เกมนี้มันมีรายละเอียดนะ เราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนทัศนคติของแต่ละคนได้นะครับ เราไม่ปิดกั้นนะ เกมนี้เล่นได้ทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้น เราอยากเล่นแบบไหนเล่นได้นะครับ เราไม่ปิดกั้นความคิดของทุกคน เราเอาความคิดเอามาแลกเปลี่ยนกันได้เสมอนะ ยินดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย